ขอบครอบครัวหนึ่งกอง
ครับผมสวัสดีครับผม
คุณไพลินจันบุญขอบครอบครัวหนึ่งกอง
ตอนเช้าของวันศุกร์มีชวนชมอยู่สี่ต้นมาให้ ชมกันครับผมเผื่อชอบ
คุณอภัยเกิดใสขอบครอบครัวหนึ่งกอง
ตัวนี้จะเป็นเหลืองดราก้อนนะครับผมเป็นเหลืองดราก้อนกำลังจะบานกัน
คุณฉลาดคุณละทีวิชัยขอบครอบครัวหนึ่งกอง
ตัวนี้ก็เป็นไม้ตัวเก่าๆนะอันนี้จะเป็นไม้ที่
คุณพ่อมงคลแก่สังคมสมอขอบครอบครัวหนึ่งกอง
ดูของแท้จะดูว่าสวยนะ ตัวนี้
คุณพ่อบุญที่คุณแม่หนูอา
ก็ตอ
ขอบครอบครัวหนึ่งกอง
โคตรเขียวมี ลีลาด้วย
คุณแม่
ตัวนี้จะออก
บุญหลอกอนุพันธ์ขอบครอบครัวหนึ่งกองคุณระเบียบธรรมวงศ์ขอบครอบครัวหนึ่งกอง
ไม้ที่ดู หวานหวานนะผมว่าสวยนะ ตัวนี้ผมว่าสวยนะเป็นไม้เก่าผมเองนะตัวนี้
คุณสุทธิชยพุทธขอบครอบครัวหนึ่งกอง
ส่วนตัวนี้จะเป็นอังกอ
คุณแม่อังสมบูรณ์ขอบครอบครัวหนึ่งกอง
ที่ต้องการให้ไม้โตไวก็เลยเสียบแบบผ่าริมนะเสียบแบบผ่าริมจะให้กิ่งได้โตไวมาก
คุณพ่อดุสิตแก่โคแก้วล่าขอบครอบครัวหนึ่งกอง
เพราะว่าเราต้องตัดกิ่งยาวๆ มาผ่าริมเอา
คุณนัทพงศ์คุณเกียรติภาวงล่าขอบครอบครัวหนึ่งกอง
ก็ไม้ดูสวยนะเพราะว่าดูสวยนะเพราะว่าไม้ ได้มาตรฐานนะสำหรับ
คุณพ่อนางวรสาหนังยางขอบครอบครัวหนึ่งกอง
ฟอร์มการ เสียบเพราะว่า ไม้เหล่านี้จะเป็นไม้ที่โตแล้วก็เป็นไม้ที่ดูสง่าในอนาคตแน่นอน
คุณพ่อเจริญแก่พระทองลือ หนึ่งกอง
ก็ชุดนี้สี่ต้นอยู่ที่ 350 บาทราคารวมส่งครับผมเผื่อท่านไหน
คุณสุพรลือขอบครอบครัวหนึ่งกอง คุณสำราญวงศาท่าขอบครอบครัวหนึ่งกอง
สนใจก็ทักมาได้นะครับผม ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมก็ขอบค
คุณราชว่าขาดุหนึ่งกอง
ณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ
คุณดาตุลงเกียรติขาดหนึ่งกอง